นักเรียนที่มาทีหลังมาเช็คชื่อด้วยค่ะ อ่าดูรูปบนกระดานสิคะมันคือรูปอะไรคะ
ถ่านไฟครับ
ถ่านว่าถ่านประกอบไปด้วยธาตุอะไรเอ่ย อ่ะวันนี้เราเรียนจบไปแล้วนะคะทีนี้สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเนื้อหาจบแล้วเราก็จะเจอกันสัปดาห์หน้าเพียงอีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะสอบ final เนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณครูจะให้สอบเก็บคะแนนซึ่งคะแนนที่เราจะเก็บวันนี้จะมีสิบคะแนนนะคะ
ครูครับ
ค่ะว่าไงคะเตอร์
สิบคะแนนนี้รวมกับคะแนนจุดประสงค์ผลิตไหมครับ
ไม่รวมค่ะนี้เป็นคะแนนดิบนะคะ เสร็จแล้วลุกมาส่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนกลับไปนั่งที่เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนที่หนูนั่งตอนเรียนนะคะจัดเก้าอี้เหมือนเรียนค่ะ
เอออาทิตย์ที่แล้วมีสอบเก็บคะแนนด้วยนะ
จริงปะ
เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยววันนี้
ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันวันนี้นะคะคราวที่แล้วเราสอบเก็บคะแนนกันใช่ไหมคะเด็กๆค่ะแล้วครูก็ตรวจแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีข้อสอบของนักเรียนคนหนึ่งมีปัญหาค่ะคือเพื่อนไม่ได้มาเช็คชื่อเข้าเรียนแต่เพื่อนมีข้อสอบมาส่งครูเป็นไปได้ยังไงคะ
ว่าแกไม่ได้เช็คชื่อให้เราเหรอ
รู้ตัวอยู่แล้วนะคะพักเที่ยงมาพบครูที่ห้องหมวดด้วยนะคะ
เต้ย แกจะจะบอกครูว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าลืมเช็คชื่อไง
แกจะเชื่อเราไหม
คงจำไม่ได้หรอกแกอย่าคิดมากนะแต่แกลงไปรอเราข้างล่างนะ
แกจะบอกครูไหมว่าเราเป็นคนทำให้อ่ะ
ไม่หรอก
เราให้เพื่อนทำข้อสอบให้จริงๆใช่ไหม
ผมทำเองครับครูแต่เพียงแค่ว่าผมลืมไปเช็คชื่อ
แต่วันนั้นอ่ะครูให้เพื่อนเดินมาเช็คชื่อหน้าหน้าครูทุกคนเลยนะ แต่ถ้าเธอบอกว่าวันนั้นเธอมาเรียนจริงมาทำข้อสอบจริงลองตอบมาสิคำถามของครูถามว่าอะไรบ้าง
เออ ผมจำไม่ได้ครับครู
นี่เธอจะไม่บอกความจริงครูจริงๆใช่ไหม ตอนแรกถ้าเธอพูดความจริงครูจะให้โอกาส โดยครูจะปรับคะแนน จุดประสงค์นี้ศูนย์ทั้งคู่ แต่นี่ยังโกหกครูอยู่ งั้นครูคงต้องปรับตกวิชานี้แล้วแหละ
แต่ผมจะไม่จบพร้อมเพื่อนนะครับครู
เต้ยครูว่าอะไรบ้างอะ
ครูรู้แล้วล่ะ แต่พอเราไม่บอกว่าใครทำให้ครูบอกจะปรับตกอ่ะ เดี๋ยวแกขึ้นไปหาครูกับเราหน่อยดิ
ถ้าเราไปครูจะทำอะไรเหรอ
ครูบอกว่าคะแนนจุดนี้จะให้ศูนย์ทั้งคู่อ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะดีกว่าถูกปรับตกอ่ะ
สิบคะแนนดิบเลยนะเต้ย
นี่แกยังจะห่วงคะแนนอยู่เหรอ นี่เราจะไม่จบพร้อมเพื่อนนะฝ้าย
แต่ที่เราทำไปเพราะเราหวังดีนะ
แกก็ขึ้นไปหาครูกับเราดิ คือแกจะไม่ไปใช่ปะ
เราผิดด้วยเหรอ
โอเค
ตกลงว่ายังไง
เตอร์สงสารเต้ยเนาะโดนปรับตกไปหนึ่งวิชาเลยไม่จบพร้อมเพื่อน
ก็การโกงข้อสอบมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคิว
อ๋อ